Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อค่ะ คันนี้สีดำสวยมากๆเลยนะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ เครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะ ได้ชุดแต่งล้อแม็ก ที อาร์ ดี มาด้วย คันนี้สีดำ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ราคาตั้งขาย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน เท่านั้นเองนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ มีแค่ล้างทำความสะอาดภายนอกเท่านั้นเองนะคะ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมเลยนะคะ อันนี้น้ำหนึ่งนำมารีวิวนะคะนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันก่อนเลยจะบอกว่าคันนี้นะคะ เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆนะคะ เอ่อตกแต่งมาครบพร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ติดตามได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถ Fortuner มือสองคัดเกรด ก่อนเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาด รถเจ็ดที่นั่งสวยๆนะคะ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน ใครที่ครอบครัวใหญ่และชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางไปกันเป็นครอบครัวนะคะ ห้ามพลาดติดตามช่องนี้ไว้ดีๆนะคะ เพราะว่าเหมาะสำหรับลูกค้าที่ครอบครัวใหญ่เดินทางเป็นครอบครัว เป็นรถเจ็ดที่นั่งที่น้ำหนึ่งจะนำมานะคะ ให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน คันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งคันที่การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น อีกเช่นเคยเลยถ้านำรถออกไปและเจอหลักฐานตัดต่อตัดแต่งนำหลักฐานมาได้เลยค่ะ ทางเรายินดีซื้อคืนนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยเพียงแค่ล้างภายนอกเท่านั้นเองนะคะ น้ำหนึ่งก็นำมาให้ทุกๆท่านได้รับชมกันก่อนใครเลย เดี๋ยวต้องมีการ คิว ซี นะคะ แล้วก็ชงรถนะคะ ก็คือมีการล้างทำความสะอาดเนาะ อันนี้น้ำหนึ่งนำมาทุกๆท่านได้รับชมกันก่อนนะคะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อ ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะ ราคาตั้งขาย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน คันนี้จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะ ถ้าเป็นเครดิตกลางๆก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย ประมาณนี้ ถ้าเครดิตดีจะผ่อนถูกกว่านี้ค่ะนะคะ จะอยู่ประมาณนี้สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า เดี๋ยวน้ำหนึ่งทิ้งเบอร์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนี้นะคะ คันนี้สีดำนะคะ ได้ล้อแม็กนะคะ ที่เขียนว่า ที อาร์ ดี ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวธรรมดานะนะคะ แต่ได้ชุดแต่งมาเจ้าของเดิมนะคะ ดูแลดีมากๆเลยนะคะ กุญแจของเขาจะได้เป็นดอกแบบนี้ค่ะนะคะ มีสองดอกด้วยกัน อ่ะมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะคันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะเข้ามาใหม่นะเพียงทำเพียงแค่ล้างทำความสะอาดเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาดูทีละซอกทีละมุมทีละจุดนะคะคันนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime running light นะคะแล้วก็เป็นไฟ follow me home ด้วยนะกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนเลยนะคะแล้วก็ตัวกระจังหน้าด้านหน้าตรงนี้นะคะมีติดคำว่า ที อาร์ ดี ด้วยอันนี้เจ้าของเดิมเขาติดมานะในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะกรอบไฟตัดหมอกสีเงินนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะที่น้ำหนึ่งดูนะคะก็เนี่ยค่ะเขาก็จะมีเหมือนเป็นกันชนหน้านะคะตรงนี้ที่อ่าสเกิร์ตด้านหน้านะคะเนี่ยค่ะก็จะมีร่องรอย อ่า สะเก็ดหินเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะคะเดี๋ยวตรงนี้เราอาจจะมีการเก็บให้นะคะเก็บให้นะคะเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็นตัวตัวรถนะคะนี่ค่ะอันนี้ก็คือเหมือนอ่าใส่สเกิร์ตมานะคะนี่จะเป็น ด้านหน้าแบบนี้อ่ะนี่ค่ะ นี่อ่ะไฟตัดหมอกนะคะกรอบไฟตัดหมอกก็เข้ากับกระจังหน้าเนาะไฟด้านหน้านี่ค่ะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ ก็ใสยังใสอยู่นะคะส่วนฝากระโปรงนะคะก็อ่ะอันนี้ก็คือสันคมของเขาเท่าที่ดูมาตรงนี้ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะอันนี้คือเป็นรถแรกเข้ามานะเพียงแค่ล้างทำความสะอาดภายนอกเท่านั้นเองยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมเลยนะคะนี่ ส่วนด้านข้างนะคะส่วนด้านข้าง แม็กนะคะนี่ก็ จะได้เป็นแม็กที่เขาใส่คำว่า ที อาร์ ดี เข้ามานะคะรุ่นนี้ปี สองพันสิบเก้า จะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะคะได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วยางตัวนี้นะคะได้เป็นยางดันลอปนะตัวเก่าที่ใส่มาปี สองพันยี่สิบสอง อ่านี่มาดูข้างในซุ้มล้อค่ะอันนี้เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะนะคะยังมีขี้ฝุ่นมีฝุ่นเลอะอยู่เลยนะเดี๋ยวเราต้องเอาไปชงนะคะแล้วก็ทำความสะอาดก่อนส่งมอบลูกค้า อันนี้น้ำหนึ่งให้ดูก่อนนะคะนี่คือ ด้านในแล้วก็ ด้านข้างค่ะบันไดข้างนะคะ สีดำก็ขอบตกแต่งด้วยสีเงิน กระจกมองข้างค่ะนี่เขาก็ทำลายเป็นลายแคปล่าเข้ามานะคะมองไกลๆไม่เห็นเลยถ้ามองใกล้ๆนี่ก็คือได้เป็นลายมาเนาะตัดกับสีดำค่ะนะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วก็ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมค่ะนะแล้วก็เขาก็ใส่เบ้ากันรอยสีดำตรงนี้เขียนว่า Fortuner ให้ด้วยกระจกเดิมนะคะคันนี้และที่สำคัญค่ะติดคิ้วกันสาดให้ด้วย นี่นะติดคิ้วกันสาดให้ด้วยเอามาดูภายในกันดีกว่า นี่ค่ะ น็อตนะคะการันตีสภาพเดิมอาจจะมีขี้ฝุ่นหน่อยเนาะเพราะว่าล้างแค่ภายนอกเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเราต้องมาเก็บภายในส่วนด้านในตรงนี้ก็มีสครับเพจตรงนี้ค่ะนะคะเป็นตัวกันรอยเป็นพลาสติกนะคะแล้วก็นี่ค่ะมีพรมให้เรียบร้อยเจ้าของเดิมก็ดูแลรักษาดีค่ะนะคะคันนี้ส่วนแผงประตูนะคะก็จะเป็นทูโทนนะคะสีน้ำตาลนี่ อ่าที่เปิดด้านในก็เป็น โครเมียมนะคะ กระจกเป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ อืม แล้วก็ในส่วนของเบาะค่ะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ถ้าเป็นปีอ่าปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ สิบห้า ปลายปลาย สิบหก สิบเจ็ด ก็เบาะฝั่งคนขับฝั่งนี้ยังเป็นแบบ ก็พับได้ค่ะ แต่ว่าเป็นแบบแมนนวลนะคะ แต่พอมาปี สิบแปด สิบเก้า สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ขึ้นมานะคะ ก็จะเริ่มเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้ว อ่ะ มาดูตัวน็อตโครงสร้างรถกันดีกว่า การันตีสภาพเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มาไม่ถูกโทรหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ นี่จะเป็นตาโตโยต้านะคะ โตโยต้าเดิมนะคะ การันตีสภาพเดิมตัวน็อตเดิมๆค่ะนะคันนี้ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่หมื่น หมื่นหกนะคะ แต่ว่าถ้าเครดิตดีนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้า ปลายปลาย หมื่นห้าแปดร้อย อยู่ประมาณนี้นะ อยู่ประมาณนี้ ก็ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ด้านหลังก็มีที่ล็อกเด็กให้นะคะ ตรงประตูก็ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน มาดูซุ้มล้อด้านหลังกันบ้าง นี่ค่ะ ให้ดูการันตีสภาพเดิมจริงๆ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์โทรสอบถามหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นไฟฟ้านะ บนหลังคาก็มีแหลกราวหลังคานะ ตัวรับสัญญาณเป็นแบบ shark fin นะคะ เป็นครีบฉลามนะคะ ด้านบน แล้วก็มีสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามค่ะนะคะ ระบบไล่ฝ้ากระจกด้านหลังก็เป็นกระจกโตโยต้ากระจกเดิม นี่นะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ มาเปิดดูด้านหลัง เป็นไฟฟ้านะคะ ด้านหลังเป็นไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็มี กันรอยนะคะ นี่ มีทั้ง ถาดนะคะ ติดเป็นพรม เรียบร้อยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราจะใส่ให้ครบนะคะ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้า แล้วก็เบาะเป็นเบาะเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ มีคำตรงคำเตือนนะคะ เป็นเบาะสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะ ด้านหลังก็ด้านแถวที่สามก็พับ ห้าสิบ ห้าสิบ แถวที่สองก็จะพับ หกสิบ สี่สิบ ค่ะ มีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งนะคะ ไฟเปิดติดหมดนะคะ ก่อนปล่อยเราก็จะเช็ครายละเอียดเพิ่มเติม ตัวน็อตต่างๆค่ะนะคะ สนใจก็สามารถเข้ามาทดลองทดลองขับได้นะ คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาค่ะ ยังไม่ได้ทำความสะอาด ยังไม่ได้เก็บภายในค่ะ ล้างสีดูดฝุ่นให้นะคะ น้ำหนึ่งก็รีบนำมารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมก่อนใครเลยว่ารถที่เรารับเข้ามาตอนแรกนี้มีสภาพเป็นแบบไหนค่ะนะคะ ไม่ได้แบบว่าชนหนักแล้วเรามาเก็บงานเนาะ หลายๆท่านคิดว่าเฮ้ยมาชนหนักแล้วมาเก็บงานไม่ใช่ค่ะ เราปรับสภาพก็คือเราล้างทำความสะอาดให้นะคะ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่แบบว่าเอ่อเบียดครูดนิดนึงนะคะ ตรงนี้เราก็เก็บงานให้ค่ะ แต่ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ เสาหลักตัวนี้นะคะ ไม่มีชนถึงโครงสร้างหลัก นี่ไฟท้ายเป็นสแตนเล่ อันนี้คือสเปคเดิมจากโรงงานค่ะ เดิมแท้จากโรงงานเลย นะ การันตีสภาพเดิม เนี่ยค่ะ เอามาดูใต้ท้องรถกันบ้างค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ รถของเราเนี่ยบางทีจะมีอ่าเป็นประกันชั้นหนึ่งเนาะบางทีถ้าเข้าศูนย์อย่างเงี้ยเข้ามีประกันเข้าศูนย์เขาก็จะเปลี่ยนให้ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวล เพราะว่าอ่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอน นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอน ในส่วนของใต้ท้องรถนะคะยางอะไหล่ตรงนี้นะคะอ่ะนี่เห็นไหม มีให้นะคะตอนปล่อยนะคะ อ่ะนี่นะคะ รู้สึกว่าอันนี้เขาใส่โช้คมาเนาะเป็นโช้คสตับนะคะอ่ะ สนใจนะคะเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาได้เลย เข้ามาดูได้นะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้าง มาดูล้อฝั่งนี้กันก่อน นี่ค่ะ ซุ้มล้อเข้ามาทดลองขับเข้ามาทดลองดูช่วงล่างได้นะคะ เพราะว่ารถการันตีสภาพเดิมอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เหลือแต่ว่าเข้ามาดูทดลองขับดูช่วงล่างกันได้เลย นี่อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะสีน้ำตาลกระเป๋าใส่เอกสารนะคะ ก็อยู่ด้านหลังของทั้งสองเบาะเลย แล้วก็ลูกค้าที่มีเด็กนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อคาร์ซีทได้ที่เบาะนะคะ การันตีสภาพเดิมค่ะนะเดี๋ยวเก็บทำความสะอาดให้นะ ตรงนี้ภายในเรายังไม่ได้เก็บนะบอกก่อนนะ บางทียังมีขี้ฝุ่นอยู่เดี๋ยวเราเก็บทำความสะอาดให้ เนาะอันนี้คือเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ เพิ่งเข้ามาได้แค่วันสองวันเองแล้วน้ำหนึ่งก็นำมารีวิวเลยนะคะ นี่มี power outlet ตรงนี้ ใครอยากได้ Fortuner นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ นะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนี่ อ่ะ นะครั้งที่แล้วก็น้ำหนึ่งก็ขายขับสี่ไปนะคะ นี่อันนี้ก็คือ มีเป็นแบบกุญแจ Smart Entry นะคะ เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆ พวกรุ่นตัวท็อปต่างๆนี่เขาก็จะมีกุญแจประมาณนี้แล้วเนาะนะคะ ก็คือกุญแจอยู่ใกล้ๆค่ะ ก็สามารถเปิดปิดได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับ คนที่ หากุญแจไม่ค่อยเจอนะกุญแจอยู่กระเป๋าอยู่ที่ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เปิดปิดได้สบายๆเพียงแค่กุญแจอยู่ใกล้ๆนะคะ นี่ อ่ะ เบาะนะคะ อันนี้คือเบาะเดี๋ยวเราก็เก็บงานให้นะ เบาะยังตึงอยู่เลยนะคะ แล้วก็เบาะตรงนี้ก็เออโอบรัดสรีระได้ดีนะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ค่ะ มีฟังก์ชันซ้ายขวานะ ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน คันนี้จะเป็นปุ่มเอ่อ Engine Start นะคะ ก็ Start Stop นะคะ ก็ใช้ปุ่มเนาะรุ่นใหม่ๆ กระจกมองข้างค่ะ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกทั้งสี่บานเป็นกระจกออโต้นะคะ ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถนะคะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า เหยียบเบรกสตาร์ทรถค่ะนะคะพวงมาลัยตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยลายไม้ด้านบนอ่ะนี่ ก็จะดูเรียบหรูเข้ามานะคะ เรียบหรูเข้ามา อ่ะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะคะ อันนี้ก็ อ่ะ ก็ลดเสียงตรงนี้ได้นะคะ มี ฟังก์ชันที่พวงมาลัยและก็ขับสนุกค่ะนะคะ เพราะว่าพวงมาลัยก็มีระบบเล่นเกียร์นะคะ ก็สามารถเล่นเกียร์เป็นเกียร์แมนนวลที่พวงมาลัยเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ หน้าจอก็เป็นแบบดิจิตอลและนะคะ มองสบายๆนะ แล้วก็อันนี้นะคะ ก็ต้องมี S อ่า เอส ดี card เนาะตรงนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวน้ำหนึ่ง นี่ค่ะ กล้องถอย ก็อ่าชัดแจ๋วเลยนะคะ กล้องถอยชัดแจ๋วเลยนะ กล้องถอยชัดแจ๋ว คอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้านี่ นะคอนโซลด้านหน้าโอเคนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็ตกแต่งด้วย หนังนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยสองฝั่งเลย แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมี คูบ็อก คอนโซลด้านหน้า กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะนะคะ ไฟตรงนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วก็กระจกเอ่อไม่ใช่สิเขาเรียกว่าตัวที่บังแดดนะที่บังแดดมีกระจกให้นะคะ เปิดตรงนี้ปุ๊บนี่กระจกก็ ไฟก็เปิดทันทีนะคะ อันนี้ก็ยังหุ้มห่อพลาสติกไว้อยู่เลยนะถือว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากค่ะ ยัง ห่อพลาสติกไว้นะคะ ไม่ให้ฝุ่นเกาะ อันนี้ก็คือภายใน การันตีสภาพเดิมจริงๆนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ อ่ะก่อนที่จะดูห้องเครื่องด้านหน้ามาดูซุ้มล้อด้านหน้าอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ฝั่งคนขับ การันตีสภาพเดิมจริงๆนะคะ ได้ดิสเบรกสี่ล้อเดี๋ยวไปปรับสภาพให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้วน้ำหนึ่งนำมารีวิวอีกรอบหนึ่ง ให้ทุกๆท่านได้ดูกันเนาะอ่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ สนใจโทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นะคะ นี่อ่ะให้ดูห้องเครื่องนะคะ ก็มีการล้างทำความสะอาดนิดหน่อยนะ แต่ว่าฝากระโปรงนี้ก็ยัง อ่ะยังไม่ได้เก็บ รายละเอียดเท่าไหร่เลยนะคะ นี่ค่ะมีคำเตือนข้อควรระวังนะคะ จากสเปคจากโรงงานเลยค่ะนะสนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้นะนะคะ เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้เลยรถ Fortuner นะคะ ขายดีมากๆ นานๆนะคะ จะมีเข้ามาทีมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เข้ามาเป็นล็อตเนาะก็ขายหมดไปแล้วค่ะนะคะ สนใจคันนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย เข้ามาดู Fortuner ได้เลยนะคะ ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ดูในส่วนของน้ำมันเครื่องให้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลย ตัวเครื่องเดิมๆอยู่แล้วนะคะ เครื่องเดิมๆอยู่แล้วแผ่นเพจค่ะมกอยู่ครบชัดเจน สนใจเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือห้องเครื่องด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนดูน็อตภายในนะคะเนี่ยค่ะน็อตภายใน อ่ะอันนี้น็อตฝากระโปรงนะคะน็อตด้านในนี่นะคะ อ่ะตรงนี้นะคะซีล ทางมะพร้าวนะคะ ตรงนี้ นะอยู่ครบชัดเจนค่ะ ด้านข้างตัวน็อตต่างๆ ไฟด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้านี่ อ่ะ ไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ด้านหลังเป็นสแตนเล่นะจะมีสองยี่ห้อนี้แหละค่ะที่เป็นเดิมจากโรงงานผลิตนะนี่อ่ะ ตัวรอยเมคอัพต่างๆนะคะนี่ค่ะคานด้านหน้าต่างๆ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ บอกเลยว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน เรามี warranty มีบริการหลังการขายให้นะคะนำรถออกไปเรามีบริการหลังการขายให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีค่ะ นะนี่ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูทักโทรหาน้ำหนึ่งได้เลยนะ Toyota Fortuner นะคะ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลค่ะ ราคาตั้งขาย เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ค่ะ ไม่เกิน หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย แน่นอนเครดิตดี ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ เคยลูกค้าที่มีเครดิตดีนะคะ ก็คันนี้ฟรีดาวน์นะคะ ยังจัดยอดได้เต็มอยู่กับ Toyota Fortuner สีดำสวยมากๆ ภายในนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมีพรมมีพรมให้คันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นั้นล้างแค่ภายนอกเท่านั้นนะ เดี๋ยวปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะนำมารีวิวให้ทุกๆท่านได้รับชมกันอีกรอบค่ะ อันนี้น้ำหนึ่งรีบนำมาให้ทุกๆท่านให้ช่องน้ำหนึ่งได้ดูก่อนใครเลยนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเตรียมเอกสารให้ครบ ยกหูโทรมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ